All New หนึ่งจุดเก้า ครับผม คันนี้ก็จัด รีแมพสแตนนะ คันนี้มีเทอร์โบปากสี่สองนะครับ ท่อใต้คนขับนะฮะ แล้วก็แก้วาล์วนะฮะ รีแมพนะฮะ คันนี้ก็ทำวีดสูตรแบบไม่เชื่อมนะฮะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูว่าเป็นยังไง คันนี้จูนรอบเดินเบากับปล่อยคันหอบ อ้าว สตาร์ท เป็นไงล่ะ สูตรแบบไม่เชื่อมฮะ เชื่อมแล้วโบพัง เดี๋ยวเรามาฟังเสียงปล่อยคันหอบ อ้าว ปล่อยคันหอบ อืม ฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงบนตากระดูว่าเป็นยังไงคันนี้ ปิดฝาถังก่อนแป๊บนึง คันนี้คันสุดท้ายของปีหกสี่ฮะ อ้าวมาตัดหน่อย เดี๋ยวเรามาชมคลิปเทสออกตัวกันว่าเป็นยังไงคันนี้ หนึ่งจุดเก้า ทำแค่สองสามอย่าง คันนี้คัดเดิมฮะ มีเฟืองท้าย อ้าวไป ควันสวยๆฮะหัวฉีดเดิม ปั๊มเดิม All New หนึ่งจุดเก้า จัด รีแมพสแตนครับผม ขอบคุณครับ